หนองแด พื้นที่ซุ่มน้ำขนาดใหญ่ ตามทะเบียนรายนามพื้นที่ซุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับท้องถิ่น กำลังสิถูกเนรมิตให้เป็นพื้นที่จัดงาน มหกรรมพืชสวนโลกที่ยิ่งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้แนวคิด วิถีชีวิต สายน้ำ และพืชพันธุ์ ซึ่งจะมีประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า ยี่สิบ ประเทศเข้าร่วมจัดแสดง มีสถานที่ตั้งติดถนนมิตรภาพ ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีเพียง สิบ นาที ห่างจากท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี สิบห้า นาที และจากนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
ก็เพราะว่าหนองแดเนี่ย เป็นหนองน้ำที่ เก่าแก่คู่กับจังหวัดอุดรธานีมานาน แล้วก็ประการที่สองได้เรียนไปแล้วว่าคือเป็นหนองน้ำใหญ่ ที่ใกล้เมืองที่สุดการคมนาคมสะดวกที่สุดแล้วก็ ติด ถนนมิตรภาพเส้นทางอุดรหนองคาย นี่คือ จุดสนใจที่เรานำเสนอเป็นที่ จัดงานมหกรรมพืชสวนโลก
มหกรรมพืชสวนโลกอุดรธานีในเทื่อนี้สิมีความสำคัญในการสร้างความตื่นโต ตื่นรู้แก่ทุกภาคส่วน ให้เล็งเห็นถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของระบบนิเวศ ที่มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ บ่ว่าสิเป็นป่าไม้พื้นที่ซุ่มน้ำ ป่าชายเลน รวมถึงการฟื้นฟูระบบนิเวศ ที่ถูกทำลายให้กลับมามีสภาพดีขึ้น ซึ่งสิเป็นประโยชน์ให้แก่คนไทยทั้งปัจจุบันและในอนาคต
เราต้องยอมรับว่าคำว่าหนองน้ำเนี่ย จะจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเนี่ยยากมาก อันนี้คอนเซปต์มันก็จะเป็นการจัดบน พื้นดินซะส่วนใหญ่ในในทั่วโลก ดังนั้นเราก็มองว่าเราน่าจะฉีกแนว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่า คำว่าฉีกแนวก็คือว่าเราจะจัด งานมหกรรมพืชสวนโลก เป็นมิติในพืชน้ำแห่งแรก ครั้งแรกของโลก
ในเวลาอีกบ่โดน พื้นที่ซุ่มน้ำหนองแดมองนี้สิพลิกโฉมอวดสายตาชาวโลก และสิกลายเป็นแลนด์มาร์คหม่องใหม่ของจังหวัดอุดรธานี ที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมวางแผนการจัดการ การบำรุงรักษา และการใช้ประโยชน์จากสิ่งปลูกสร้างและพืชพันธุ์นานาชนิด และหลังสิ้นสุดมหกรรมพืชสวนโลกให้มีความเหมาะสม เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด